เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 23 เมษายน 2557 นะคะ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ยังคงความผันผวนในระดับสูง เทรดทั้งในแดนบวกแดนลบนะคะ สุดท้ายก็ ปิดไปบวกไปเล็กน้อย 1.98 จุดนะคะ ที่ 1,415.05 นะคะ ข้อมูลเศรษฐกิจของเศรษฐกิจประเทศเศรษฐกิจหลักอย่างสหรัฐแล้วก็จีนออกมาก็ถือว่า ดีขึ้นเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้สะท้อนภาพความแข็งแกร่งมากนะคะ อย่างตัวเลขขายบ้านมือสองของสหรัฐที่ประกาศออกมาเมื่อวานนี้ ก็ถือว่าดีกว่าคาดนะคะ แต่ว่าตัวเลขที่ออกมาคือตัวเลขที่ ร่วงลงต่ำสุดในรอบปีครึ่งนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2012 เป็นต้นมานะคะ โดยตัวเลขยอดขายบ้านมือสองเนี่ยปรับลดลง 0.2% นะคะ อยู่ที่ 4.59 ล้านยูนิตนะคะ แต่ว่าดีกว่าที่ตลาดคาด เพราะว่า ตลาดคาดว่าจะเห็นตัวเลข 4.55 ล้านยูนิตนะคะ แล้วก็เป็นตัวเลขที่ drop ลงต่ำสุดในรอบปีครึ่งอย่างที่บอกนะคะ ก็ยังไม่ได้สะท้อนภาพความแข็งแกร่งของการฟื้นตัวเท่าไหร่นักนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามตัวดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้ปิดในแดนบวก 60 กว่า 65 จุดนะคะ ก็เป็นแรงหนุนจากเรื่องของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ ส่วน เช้านี้เนี่ยตัวเลขHSBC PMI ภาคการผลิตของจีนประกาศออกมานะคะ ในเดือนเมษายนก็ดีขึ้นกว่าเดือนมีนาคมนะคะ เมษาออกมาที่ 48.3 นะคะ จากที่มีนาอยู่ที่ 48 นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังคงต่ำกว่าระดับปกติที่ 50 อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่ายังไม่ได้เป็นข่าวในเชิง positive ที่แข็งแกร่งมากนักนะคะ ตลาดก็อาจจะยังคงผันผวนอยู่ในกรอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ที่ ปัจจัยภายในเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูนะคะ ในเรื่องของการที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีการพิจารณา ขอเลื่อนระยะเวลาคำขอเลื่อนระยะเวลาการแถลง หรือว่าให้คำชี้แจงของนายกรัฐมนตรีในกรณีของคุณถวิลเปลี่ยนศรีนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการประชุมกนง.นะคะ ที่ทางฝ่ายเรานี่ก็คาดว่าในวันนี้น่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิมที่ 2% นะคะ เรามีออก strategy report ออกมาถึงเหตุผลที่มอง ว่าทำไมถึงจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะคะ ก็อ่านเพิ่มเติมได้ใน strategy report ในวันที่ 22 เมษายนที่ออกไปเมื่อวานนี้นะคะ ส่วนประเด็นในเรื่องของการกำหนดวันเลือกตั้งหลังจากที่ทางกกต.มีการประชุมหารือกับทางพรรคการเมืองต่างๆ แล้วเมื่อวานนี้นะคะ ก็ มีการเสนอกรอบกำหนดวันเลือกตั้งขึ้นมาเป็น 3 ช่วงนะคะ คือวันที่ 20 กรกฎาคม 17 สิงหาคม แล้วก็ 14 กันยายนนะคะ ก็จะเห็นว่าจะกินระยะเวลาเกือบๆ 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนตามลำดับนะคะ ก็ยังคงไม่สามารถให้ภาพที่ชัดเจนถึงกำหนดวันที่แน่นอน แล้วก็ดูเหมือนระยะเวลาที่ยิ่งห่างออกไปเนี่ยก็จะยิ่งส่งผลในเชิง negative ต่อเศรษฐกิจมหภาคขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตรงนั้นก็คิดว่ายังไม่ได้เป็นเหตุผล ที่เป็นในเชิงบวกที่จูงใจผลักดันตลาดให้ฟื้นตัวอย่างจริงจังนะคะ ตอนนี้มองว่า support ที่หนุนตลาดไม่ให้ปรับตัวลงไปมาก แล้วก็อาจจะมีการสร้างความผันผวนในเชิงบวกอยู่บ้างในแต่ละวันเนี่ยคงเป็นเรื่องของแรงซื้อของต่างชาตินะคะ ที่เข้ามาซื้อในตลาดหุ้นไทยต่อเนื่องเป็นวันที่ 9 นะคะ ซึ่งเป็นการซื้อต่อเนื่องที่ยาวนานที่สุด ในช่วง 300 วัน หรือนับตั้งแต่เดือนมกราคมปี 56 นะคะ ก็คือซื้อติดต่อกันนานที่สุดนะคะ 9 วันนะคะ ในขณะที่ เริ่มเมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่มีการขายในตลาดตราสารหนี้ออกมานะคะ หลังจากซื้อต่อเนื่องกันมา 17 วันนะคะ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วถือว่ายังคงต้องระมัดระวังสำหรับโฟลว์ของต่างชาติในรอบนี้นะคะ คือเข้ามาต่อเนื่องก็จริง แต่ว่าก็ไม่ได้มีภาพที่เป็นการซื้อ โหมซื้ออย่างมากๆเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นมองประกอบกับตัวปัจจัยต่างๆ ที่แวดล้อมตลาดตอนนี้ก็ถือว่ายังคงต้องระมัดระวังและน่าจะเป็นลักษณะของการเข้ามาเทรดมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังแถวแถวแนวต้านสำคัญอยู่นะคะ ก็คือแถว 1420 ถึง 1430 นะคะ การ trading ในระยะสั้นยังใช้ความระมัดระวัง แต่ว่าก็เทรดอยู่ในกรอบได้นะคะ ตาม sentiment ที่ไม่ได้มีความเป็นbearish มากนักนะคะ ในแง่ของ หุ้นที่มีโอกาสติด cash balance นะคะ สัปดาห์นี้มี 2 ตัวนะคะ ที่มีโอกาสติดก็จะมีตัว PACE นะคะ แล้วก็ตัว Ocean นะคะ หุ้นในพอร์ตระยะสั้นนะคะ ก็ เราขอสวิชตัว ICHI ออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัว TVO นะคะ รอทำกำไรที่ 24.40 บาทนะคะ คาดว่าตัวงบในไตรมาส 1 จะออกมาดีทั้งในเชิง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่ดีต่อเนื่องใน 2Q ด้วยนะคะ ส่วนตัวอื่นยังถือต่อรอทำกำไรนะคะ InTouch Major แล้วก็ตัว Delta นะคะ ในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ ในทำนองเดียวกันคือวันนี้เสนอตัว TVO เข้ามานะคะ ก็มองในเรื่องของ earning plays นะคะ 1Q นี้คาดจะเห็น year on year Q on Q ปรับตัวดีขึ้นจากราคาขายที่ดี แล้วก็ แนวโน้มน่าจะยังคงดีต่อในไตรมาสที่ 2 นะคะทำให้คาดว่าการดำเนินงานในปีนี้จะขยายตัวได้โดดเด่นนะคะ ให้เข้าซื้อที่ 23 บาท 20 เราทำกำไร 24 บาท 40 ตัดขาดทุน 22 บาท 50 นะคะ สำหรับตัวที่แนะนำไปเมื่อวานนี้ทั้ง 2 ตัว ICHI แล้วก็ EA ซื้อไม่ได้นะคะ ราคาไม่ได้ขยับไปถึงจุดที่เราให้เข้าซื้อนะคะ เมื่อวานนี้มี Take Profit ออกไป 1 ตัวนะคะ คือตัว Better World Green นะคะที่ 3.66 นะคะ ส่วนตัว Delta มีตัดขาดทุนออกไปนะคะที่ 56.75 นะคะ ตัวอื่นที่ถือต่อนะคะ PTTGC KCE Major CPF นะคะ แล้วก็ตัว LIT สำหรับตัว LIT นี้ขอปรับจุด exit ลงมานะคะ มาที่ 2.08 หลังจากราคานิ่งมานานแล้วเราถือใกล้ครบ 1 เดือนนะคะ ก็ขอขยับจุด exit ลงมาที่ 2.08 นะคะ ในกลุ่มหุ้น SBL บ้างนะคะ ที่เราเสนอ short sell ไปตอนนี้ก็ มีตัวการบินไทยแล้วก็ทิสโก้ที่ short อยู่นะคะ วันนี้ขอเสนอเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือตัว VGI นะคะ ให้เข้า short ที่ 11.40 บาทนะคะ รอทำกำไรเมื่ออ่อนตัวลงมาที่ 10.80 บาท ตัดขาดทุนถ้าดีดขึ้นไปที่ 12.10 บาทนะคะ เรามองในแง่ของผลประกอบการไตรมาส 4 ปี 57 เนี่ย น่าจะออกมาอ่อนตัวกว่าที่คาดการไว้นะคะ โดยจะลดลงทั้งในเชิง year on year แล้วก็ Q on Q จากผลกระทบทางด้านการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจนะคะ แล้วก็บริษัทยังได้ปรับเป้ารายได้เดิมนะคะ ที่จะเติบโตจากเดิม 20%นะคะ เป็น 13-17%นะคะ ทางฝ่ายเนี่ยจะปรับคาดการลงเช่นเดียวกันนะคะ ก็ให้เข้า short ไปก่อนนะคะสำหรับตัว VGI ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ